สวัสดีค่ะมาพบกับจันหอมนะคะ ค่ะ ตอนนี้จันหอมก็อยู่ที่ในสวนนะคะ จันหอมก็จะมาเอามะละกอนะคะ วันนี้ก็เพื่อนเพื่อนก็เพื่อนจันหอมก็เรียกไป เที่ยวที่บ้านนะคะค่ะ ก็จะไปทำอ่าอะไรกินกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้จันหอมก็จะมาเอามะละกอก่อนนะคะ <laughs> ก็อยู่ตรงไหนอะ ตรงโน้นเลย โอเค เราจะเอาลูกนี้นะคะ โอ้ย ไม่ได้ เอายากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ได้แล้วนะคะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นั้นเราไปกันเลยนะคะ เอามะละกอกับแตงกวาไปนะคะ ค่ะ เราไปกันเลยนะคะ เมื่อกี้เพื่อนก็เอ่อโทรมาเรียกแล้วนะคะ ค่ะจันหอมก็จะไปเอ่อเรียกพองทิพย์ที่บ้านด้วยนะคะ ค่ะ ไปกันเลยนะคะ คือกลางหมู่บ้านนะคะ ไม่รู้ว่าพองทิพย์กำลังทำอะไรอยู่นะคะ นี่นะคะสวน ที่นี่เขาก็เอ่อปลูกทำสวนหลังบ้านกันทุกบ้านนะคะ อันนี้คือต้น ถั่วน้อยนะคะกำลังดอกแล้วแต่ยังไม่ บอกพองทิพย์ไว้นะคะ ก็ไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้พองทิพย์กำลังทำอะไรอยู่นะคะ โอ๊ย หกล้ม ถึงแล้วนะคะ ไม่รู้ยายพองทิพย์กำลังทำอะไรนะคะ เข้าไปถามดูกัน ปะมุกให้ซังอ่ะ อ๋อจักไม้ซัง ให้ซังจักไม้ซัง
ถามฉันไม่ถึง
อ๋อกำลัง อันนี้คือยายพองทิพย์นะคะ พองทิพย์ ไป ไปเฮินที่ทำพ่วยว่ะ
ไม่เท่า หัวหัวแต่ว่ากับตัวไม่กับผู้ก่อมาว่ากับตัวไม่มีเลย หัวเดียนหัวชักอ้อหัวอันหัวแตกโม่ยะ
จริงๆ <laughs> ทำอะไร
ยังไม่ได้อาบน้ำ
ทำอะไรอยู่
เนอะ
พองทิพย์
คือเขาเรียกอะไรอะไรหัววัวอะไรที่มันเป็นนั่นอ่ะ
หลอกบัวใช่ไหม
ใช่กับไอ้กระป๋อง
อ๋ออันที่มัน
เขาเขาก็จะกินนะคะหรือเอาไปต้มใส่อ้อยนะคะแบบนี้นะคะ
ใช่ไม่เคยกินนะคะลองดูกัน ไปกันเลย
เอาติวหนู
ไปทางนี้เลย
หลองหนับมือ
อ๋อไปทางน้ำก็ได้นะคะไปทางบ้านดีไหมไปทางบ้านไปทางบ้าน ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว
ตอนนี้เราก็เอาของมาให้แล้วนะคะนี่
<laughs> ไปเลยไปเลย ไม่รู้เพื่อนทำอะไรอยู่นะคะ ถึงบ้านแล้ว
ว้าว
อะไรเรียบร้อยแล้วนะ
ใจใจทำมีออยเอาต้มใส่อันยา
กำลังทำอะไรแม่ครัวสุดสวย
ลาโวยะเออนี่ผมจางต้มเลยนะ ต้มก็หวานก็หวานอยู่กับ
ก็จะไปสวนนะคะเพราะว่า
ไปเอาแตงเพิ่ม
ใช่เพื่อนจะซื้อใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะแล้วก็มันไม่พอกินนะคะที่เอามาตะกี้นะคะ
ค่ะเมื่อเมื่อเมื่อกี้
ไม่ได้ไป
มีมีบ้านแค่อันสวนจันหอมไกลใช่ไหมจันหอมก็ขี้เกียจไปนิดนึงจันหอมก็มีมีเอ่อมีที่บ้านเท่าไหร่ก็เอามาเท่านั้น ค่ะตอนนี้
ตอนนี้ไม่พอก็เลยต้องไปเอาอีกนะคะ
ค่ะ ก็เพื่อนก็จะขอซื้อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้มีหอยหรือยัง ตอนที่เราไปเก็บอันครั้งที่แล้วอ่ะไม่มีใช่ไหมของทิพย์
ใช่
วิวสวยมากเลยนะคะมองตอนไหนก็ไม่เบื่อเลยสวยมากๆค่ะ ก็คือเตา
ถ้าเป็ดยำยังยำก็เป็นกินแล้วนะ
ใช่ค่ะนี่คือเตานะคะเขาก็ กินใช่ไหมของทิพย์
ใช่ใช่
เนี่ยลองลองลองจับดูดิว่ามันเอ้ย นี่นะคะ
เฮ้ยดีผมเจอวะ
ก็ดีอยู่นะคะอุ้ย
ใจไหล หลายวันทำมาเตยหลายวันทำมา
เกือบตก นี่เลย นี่เลยนะคะโอเค
เดี๋ยวหลายวันจะมาถ้าอันที่ดีมันดีนะคะเดี๋ยวน้องพองทิพย์จะทำให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะวิธีกินนะคะ
นี่นะ เยอะนะ ค่ะ โอเคนะนี่คือทางข้ามเราไปนะ <laughs> โอ้ย คือทางข้ามไปสวนจันหอมนี่จะยากๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้ทำสะพานไว้นะคะ ถ้าทำสะพานไว้ก็จะมีคนไปไปมาเยอะ แล้วก็ อืม นี่แหละค่ะ ระวังเด้อ โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ
โอ้ยเกือบแล้ว
ไปต่อ
เดินมาสิบสิบห้านาทีไล่แล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงนะคะ เหลืออีกนิดนึงนะคะ
ไกลจริง
สวนพองทิพย์นี่ติดบ้านเลย
ใช่ไม่ต้องเลินนะคะ
<laughs>
บ้านก็ติดบ้านนะคะไม่ต้องเลินไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะก็ถึงเลยนะคะ
ไปทางนี้นะคะ
คืออันนี้ไกล
เดี๋ยวมาก เมื่อวันก่อนนะคะ เมื่อวันก่อนฝนจะตกนะคะ น้ำก็เลยเยอะหน่อย ก็เลยแบบนี้ค่ะ ท่วมหมดเลย <laughs> ระวังนะพองทิพย์ โอเคค่ะ จะถึงแล้วค่ะ ถึงสักทีนะคะ <laughs> ไปไปไปเข้าไปข้างในกัน เพื่อนก็จะซื้อคนละห้าร้อยจานนะคะ กว่าจะมาถึง โอเคค่ะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็น เห็นเลย เห็นเลย ทิพย์ช่วยกัน โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก็กลับ เดี๋ยวก็กลับไปกิน แตงตำแล้วก็มะละกอตำกันนะคะ ตอนนี้ก็ มาทำงานหาเงินก่อนใช่ไหมพองทิพย์
ใช่
โอเคค่ะ
เราต้องขยัน
ได้มาแล้วหนึ่งลูกนะคะ
ไอ้เจ้ากับสกัดจวงให้มึง
<laughs> สื่อจองของปอ
เหมือนเจ้าเขาตากับแพ้ไก่ไก่ไก่ว่ะที่จวงยังรายการแต่ไหนเมื่อวาน
รายการนี้เออ รายการเออเฮ้ยช่องที่ห้ามเจ้าการนะ
ตะช่วยหาทำยังวะ
นี่
ตัวตัวเราเป็นไหนถึงว่าจะได้อีกก่อน
เอาเสร็จแล้วนะคะ ก็ หนึ่งพันจานนะคะ เท่านี้ อันที่
ร้อน
พองทิพย์ ละเท่าไหร่ อันนี้คือจะไปกินนะคะ
ร้อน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 
ค่ะไปกลับกันเลยนะคะ ร้อนมากเลย
ร้อน
เพื่อนก็ ทำไว้รอแล้วนะคะ
แม่ครัวคนสวยทำอะไร
โคถั่วดิน
โคถั่วดินนะคะ
เขาเรียกว่าถั่วอะไรไม่รู้อันนี้เนี่ย
ฮะ
น่าจะเป็นถั่วอะไรวะถั่ว
ถั่วลิสงถั่วลิสงนี่มันจะต่ำกว่านะ
เออ เออเอาเนี่ยนะ
อันนี้ก็ถั่วลินถั่วถั่วมั้งไม่รู้อะ
ใช่
มักรอด
มักรอดอ๋อมักรอด
เอาไว้ดังๆไว้ฮะ
ของทิพย์กินดูดิ
คืออันนี้มึงที่ใส่มึงไว้จำพูนใส่มันเกิด
ยี่หรอตะกี้ชูบางกันเพลอนะไอ้มาตัดเธอชื่อ
ไม่ใจ กลับมาก่อนยิบวันเทือกก่อนเดี๋ยวนี้มึงเขาเริ่มของเม็ดบักเม็ด ลองมาดูอ่ะขึ้นไป
เออทำตรงนี้กูไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะ
เอาก็
ไอ้ช่างเพื่อบันเออไม่ยังก็
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้สมัครเพื่อรายได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ได้สมัครสักตัว
อืม
สมัคร
มันผิดไปบางอย่าง
สำรองวิดีโอไปจันจ้ะแต่ไม่ได้สมัครแบบใส่เบอร์โทร
เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยช่วยซับอะไรเนี่ย
อืมจะไม่ได้ออก ทำทำไงกินมาก่อนก็ได้
ซับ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 
มาเหลือโคชาเอง
มีซับไหม
มานี่
เป็นไหมไม่อีกมาซับเขา
เอาปลาอันป่านมาเลย
แต่เอาตำเนื้อค้าปลานะเงี้ยก็ตำเนื้อค้า เออ
อ่าก็ตามมันตายอร่อยนะ
เต็มท้องดีอ่ะ สองซับ
กินมักรอดนะคะ โอ้อร่อย
น้ำมันร้ายอย่างตอนนี้
ทำใจมักรอดเดี๋ยวเนาะ
คุณห้องหมัก
อืมกับมือสูใส่เขาเลยนะจ๊ะ
เขาพูดจากไหนคือ
ก็เขาเสียวมูจังนะ
เขาคงไม่ดูเด็กเดียวกันหรอก
ก็จะมาตำ
แล้วก็พริกพริก
มะละกอแล้วก็แตงนะคะ ตอนนี้ก็ใส่พริกกับ กับกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่กะปินะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ
มะขามอีกนะ
มันมันมัน
มะเขือเทศ
กุ้ยใส่เสียงนั้น
น้ำปลานะคะ ใส่แตงกวาใส่เลย
อันนี้ปัดเพี้ยมบักหน่อย
ต่อไปก็
มะละกอ
ไปเข้าเส้น
ข้าวเส้นอีกเนาะ
เข้าใส่ เข้าเส้นใส่แล้ว
ใส่ข้าวเส้นเข้าไปนะคะ
ข้าวเส้นมันจะกินน้ำนะ มันจะกินน้ำนะ
มันที่ดูน้ำ
อืม ตำเสร็จแล้วก็หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะน่ากินน่าทานมาก อันไหน
แต่ก็จะกินเสร็จแต่ไอ้ตองตะกี้
เราก็จะมาชิมดูแล้วนะคะ
เออเพชรนี่กินน้ำอะไรไง
ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ถามคนตำมันก่อนเลยอร่อยไหม
อร่อย เนื้ออร่อยใช่ไหมอร่อยอร่อย
อ๋อไทยมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอตัวเขาเป็นหน่อยเนี่ย เมื่อเราตำเป็นบักเดียวนะ
อืมทำเหมือนนี่แบบ เขาเซ็นมันแข็งจ้ะ
อืม มันนี่ก็เล่นบ้างมา แล้วนี่มาก็ใช้ได้เลย
คนที่ไม่พูดอะไรเลยอร่อยไหม
อะไร เหมือนนี่มันคือเหมือนตกสปาเจอกันไหม มันเงินเงินเงาเงากามัน ตกใจเหมือนเจ้านะ
เราตอนนี้เราก็มาทำงาบัวนะคะ นี่เลย แล้วก็จะเอาไปต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำผึ้งใช่ไหมถ้ามีอ้อยก็ใส่อ้อยเนี่ย
ใช่ค่ะ คือไม่มีอ้อยเลยนะ ไม่มีอ้อยเลยใส่น้ำตาลกับน้ำผึ้งนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs>
น่ารักจังเลย
นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้ก็
อู้
เออ
ฝานเปลี่ยน
อีเดียวดิ
น้องเรียนเรียนจับสุด
โอ้ยเนาะ
น่ารักอะ
เอาไปดีผู
ตอนนี้ก็มาต้มน้ำนะคะ
นะคะ ตอนนี้น้ำใกล้เหลือแล้วนะคะ เราก็จะ
อืมเอา
ลง
เอาไว้น้ำตาลสิ
ใส่ลงไปเลย
เอาน้ำตาลใส่น้ำใส่เอป้อนค่ะ
ใส่อ้อย
อ้อยน้ำตาลใช่ไหม
ใช่
อ้อยน้ำตาล เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน คนสวยก็ก็กำลังทำอยู่นะ
ที่ว่าผม เพราะว่าเขาเสียมลงไก่
แล้วก็เล่นโทรศัพท์ต่ออีก
เพราะเขาเสียมลงเลย
เดี๋ยวบอก
ทำกำพูดกินน้ำอยู่
เดี๋ยวเสร็จ
เข้าไป
ปกติมากินนะ
พวกน้ำไห้
น้ำยังไม่เดือดเลย
บอกเอาหรอกหายก่อน
ไปตั้งนาน
นาตีเตะ กูเลยกินน้ำกัน ตัวเมีย
แล้ว
เอาไหมวะ
นี่ก็ได้แล้ว
อ้อยมันไหนก่อนอะไร
ไปไปไหนอ่ะ
ฮะ
อ้อยมันไหนก่อนอะไร
อืม
เยอะฟังเขา ความเหมือนคนเลิศไปเยอะเลย
อ้อยมันไหน
อืมมันเจ้าไปนั่นหรอ เจ้าไปต่อไปเจ้าไปต่อไปเอาไปนั่นแค่พัน
ทำพ่อพันธุ์
เนาะพ่อพันก็คือเสียงเราแค่พันพัน
ไก่นี่ค่ะนะไก่ปูเห็นน้ำเดือดแล้วนะคะแล้วก็ใส่เลย
เดี๋ยวตามไปขับลงไหมครับ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสีย
ไก่ชนไงมึงไก่ชน
ไก่ชนไก่ชนอันนี้คือไก่ชนนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก๊อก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  อันนี้คือ อันนี้คือไก่ชนนะคะ
ไก่พันไงมึงไก่พันก็ได้พ่อพันก็ได้ไก่พันไก่ชนก็ได้
อ่า อันนี้ก็ไก่ ไก่ชนไก่ชนจะเยอะมากกว่า อืมเยอะมาก แล้วนะคะ กว่าจะสุกก็จะมืดค่ำกันแล้วนะ
ก็คือเอาตะเกียบกิบ
น้ำมันจะกินหมดแล้ว
ค่ะก็สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาชิมดูเป็นไงพวกนี้
อร่อย
กินก่อนเลย
ร้อน นี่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 เห็นไหม เห็นใยไหมคะ
หมุนท้องคำพอง อืม
ยัง ยัง
ผมปิดหน้า
ยัง
อืม
ใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย
กินอยู่ ค่ะ
พลังหนุ่มกินได้
อร่อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืม
มาได้ก็ดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยมากเลยนะคะเนี่ย
กินต่อ